สวัสดีครับขณะนี้ผม อยู่กลางป่าเขาอัน กว้างไกล ในขณะนี้ผมได้เจอวัตถุดิบชนิดหนึ่งที่ ไว้ใช้ประกอบอาหาร แล้วก็เป็นวัตถุที่หายากมากในช่วงนี้ แต่ว่าผมเดินมาสักพักหนึ่งที่นี่ผมมาเจอฝูงอะไรไม่รู้ขาวๆเต็มไปหมดเลยครับเนี่ย เห็นนี่คืออุปกรณ์ในการหาวัตถุดิบชนิดนี้ นี่นะครับหาได้ตามแม่ครัวทั่วไป ดูไซส์ครับโอ้โหดูไซส์ของมันสิครับ นี่มันยิ่งกว่าไซโบอีกนะครับเนี่ย โอ้โห นี่นะครับเป็นวัตถุดิบที่หายากมากในช่วงนี้ ราคาก็ค่อนข้างจับต้องยากนะครับ แต่ว่าตอนนี้มันอยู่ตรงหน้าผมแล้ว และผมกำลังจะเก็บ เข้าถุงภาชนะ อันสวยงาม อืม โอ้โหดูสิครับ ดูเดี๋ยวนี้มันคืออะไรครับเนี่ย ไม่ใช่มีเพียงแค่นี้นะครับโอ้โหฝั่งนี้ก็มีนะครับ โอ้โหดูสิครับเนี่ยหมานครับหมานหมานมือนี่หมานแล้วครับเนี่ย โอ้ ผมไม่สามารถบอกได้นะว่าที่นี่คือที่ไหน <laughs> ไม่ต้องถามว่าที่นี่ที่ไหนผมก็ไม่รู้อยู่ที่ไหน อยู่บนยอดเขาอันไกลโพ้นนะครับเนี่ย
เดี๋ยวส่งจะจะส่งพิกัดเลย
ดูนะครับนี่ เพิ่งขึ้นมาไม่ถึงสิบนาทีนะครับเนี่ย โอ้โหมันเยอะจริงๆเลยนะ
เอาลาก่อนลาก่อน อี พี ที่หนึ่ง
ไปพบกันใหม่ตอนหน้าครับ